สวัสดีครับ วันนี้ผมเดี่ยวเชียงใหม่นะครับรถมือแปดมีเจ้า Toyota Mighty X มานำเสนอนะครับ คันนี้เป็น ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า นะครับ หรือ หนึ่งเก้าเก้าหก นะครับ สีแดงสดใสมีคอกพวงมาลัย power นะครับ ดูจากภายใน แผงประตูภายในสวยนะครับ คอนโซลสวยนะครับ แผงประตูสวยหมดเลยนะครับ บางแดดมีครบนะครับ เบาะมี นะครับ ไม่ขาด ตรงนี้นิดนึง ตรงนี้นะครับ มาฟังเสียงเครื่องกันนะครับ คันนี้นะครับอ้าววิทยุใช้ได้นะครับ
ของการตอบสนองระหว่างประเทศในการประสานงานกัน ป้องกันการระบาดของโรคดังกล่าวและช่วยชีวิตประชาชน
แอร์เย็นฉ่ำ นะครับ
ทางนี้การระบาดของไข้อหิวาตวานร
บลูทูธได้นะครับวิทยุ นะครับ
เริ่มระบาดในคองโก
อ่า
ซึ่งเริ่มแพร่กระจายของสายพันธุ์เควันและแพร่กระจายไปยังประเทศเพื่อนบ้าน
มา แอร์เย็นฉ่ำ นะครับ อ่ะไปดูจากภายนอกกัน อันนี้นะครับมีคอกเลยนะครับ เรียบร้อยพวงมาลัย power นะครับ มีแหนบให้หนึ่งตัวล้อกระทะยางดีนะครับ สีสันสวยงาม นะครับ ระบบไฟติดครบนะครับผมพร้อมใช้งานได้เลยนะครับ ภาษี นะครับสองกุมภาหกเจ็ดเดี๋ยวผมต่อให้เป็นหกแปดนะครับอ่ะ พร้อมคอกไปเลยคันนี้นะครับพร้อมบรรทุกเข้าไร่เข้าสวน เข้าสวนปาล์มเข้าสวนยางทุกข้าวโพดนะครับ อ่าพร้อมหมดเลยนะครับ อ่านี่นะครับ
Breaking News
เบาะภายในก็ดีนะครับข้างซ้ายสวย
สนับสนุนโดย มูชี่ อาหารสุนัขและแมว
นะครับแอร์เย็นเพลงมีฟัง
ลำไส้ดีสุขภาพดี
นะครับ พร้อมคอก อ่านี่ครับ แม็กไลเนอร์มีครบนะครับ กันชนหลังหนาๆนะครับ มีแหนบให้นะครับ อีกหนึ่งแผ่นนะครับนี่นะครับ อ่า เรียบร้อยเลยนะครับ เอาไปก็คือใช้งานเติมน้ำมันใช้งานได้เลยนะครับ อ่านี่นะครับ หนึ่งแผ่นนะครับแหนบหาบนะครับแหนบบรรทุกนะครับอ่ะ พร้อมใช้งานนะครับ ผมเดี่ยวเชียงใหม่นะครับขายจริงส่งจริงท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด แปด ศูนย์ แปด แปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับคันนี้นะครับสนใจติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับ มัดจำกับผมได้รถแน่นอนขายจริงส่งจริงนะครับเครดิตชัดเจน นะครับนี่คือห้องเครื่องนะครับ พร้อมแอร์ใหม่ๆนะครับ แอร์เย็นเฉียบนะครับ อ่า แผ่นเพจอยู่ครบกันร้อนฝากระโปรงยังอยู่นะครับคานหน้าสวยๆตัวเลขชัดเจนนะครับคมๆ พวงมาลัย power นะครับ เครื่องนุ่มๆนะครับ ทางไกลสบายแล้วครับวิ่งได้เลยไม่ใช่ปัญหา นะครับ อ่าเครื่องไม่พ่นไม่อาย นะครับ ระบบน้ำหมุนวนดีนะครับ อ่านะครับ ไม่มีปัญหาความร้อนนะครับ แอร์เย็นเฉียบ นะครับนะครับ สนใจติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับเดี่ยวเชียงใหม่ขายจริงส่งจริงนะครับราคา แปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับคันนี้ รถสวยๆก็หายากนะครับ ตามสภาพนี้นะครับ แปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า สีแดงสดใสนะครับ ต่างจังหวัดมีบริการส่งนะครับเก็บเงินปลายทางได้นะครับ ท่านใดสนใจติดต่อเข้ามาได้เลยหรือแอดไลน์ ศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด แปด ศูนย์ แปด นะครับ ขอบคุณครับผม